ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ผู้บ่มเพาะกว่าร้อยคนของตระกูลเคออสได้แต่ยื่นตกตะลึงค้างเพราะเมืองหลวงของพวกเขาถูกลบหายไปอย่างราบคาบและแถมตรงหน้ายังมีมนุษย์ที่อยู่เพียงแค่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์แต่กำลังทุบตีราชาผู้แข็งแกร่งต่อหน้าของพวกเขานี่ใช่เจ้ามนุษย์ที่องค์ราชาสั่งให้หาไม่ใช่หรือหรือว่าการทำลายเมืองหลวงนี่จะเกี่ยวกับเจ้านั่นอย่างนั้นหรือยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นช่วยองค์ราชากำราบเจ้ามนุษย์นี่ก่อนแม้ว่าคนเหล่านี้จะยังรู้สึกตกใจแต่พวกเขาก็ยังสามารถดึงสติกลับมาได้อีกครั้งและพอจะคาดเดาได้ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ราชาของเผ่าพันธุ์พวกเขากำลังถูกทุบตีโดยมนุษย์ที่อยู่เพียงแค่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์และโดยสัญชาตญาณพวกเขาก็ไม่สามารถเอาแต่ยืนดูได้ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะรีบพุ่งตรงไปหาหลินเทียน หลินเทียนไม่ได้สนใจต่อพวกเขาเลยแม้แต่น้อยขณะที่กำลังชกหมัดเข้าใส่ราชาโกลาหลอย่างต่อเนื่อง ชายที่แข็งแกร่งกว่าร้อยคนนั้นต่างก็รีบพุ่งเข้ามาซึ่งพวกเขาแต่ละคนล้วนแต่ปลดปล่อยกลิ่นไอที่แข็งแกร่งออกมานี่พวกเจ้าหยุดก่อนลุงจระเข้มาแล้วเสียงหัวเราะพลันดังขึ้นพร้อมกับจระเข้เบญจธาตุที่ควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพมาปรากฏตัวต่อหน้าคนผู้หนึ่งก่อนจะชกหมัดออกไปตรงๆ เสียงระเบิดพลันดังขึ้นนี่เป็นเพียงแค่หมัดธรรมดาธรรมดาแต่พลังทำลายล้างนั้นกลับทำให้ราชาเทพพลันแหลกเป็นชิ้นๆในทันที นอกเหนือจากนี้แม้แต่วิญญาณของอีกฝ่ายก็ยังถูกลบหายไปด้วย ในอีกด้านเสี่ยวไทสู่ก็ได้ควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพอีกคนพุ่งทะลวงเข้าหาราชาเทพก่อนจะถูกเปิดขยี้ภายในหมัดเดียวเช่นเดียวกัน ทท่านท่านผู้พิทักษ์นี่ท่าน เมื่อเห็นจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไทสู่ที่ควบคุมร่างของผู้พิทักษ์ของพวกเขาเข้ามาใกล้มันก็ทำให้คนอื่นๆที่รู้จักและคุ้นเคยกับใบหน้าเหล่านี้ต่างก็มีทีท่าเปลี่ยนไปแต่อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแอซึ่งพวกเขาก็มีสัมผัสที่ดีเป็นอย่างมากก่อนที่พวกเขาจะสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่ผู้พิทักษ์ข้าไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังชีวิตของพวกเขาอีกต่อไป มันจะต้องเป็นคนอื่นที่กำลังควบคุมร่างกายของผู้พิทักษ์ทั้งสองนี่ผู้พิทักษ์ทั้งสองถูกสังหารไปแล้วอย่างนั้นหรือได้ยังไงกันคนเหล่านี้ต่างก็รู้สึกตกตะลึงอีกครั้งเพราะผู้พิทักษ์ของพวกเขาคือตัวตนระดับจักรพรรดิเทพแต่ตอนนี้อีกฝ่ายกลับตกตายไปแล้วเสียงปะทะยังคงดังขึ้นพร้อมกับเลือดที่สาดกระจายออกไปไกลในขณะที่ราชาโกลาหลถูกหลินเทียนโจมตีอย่างต่อเนื่องพร้อมกับร่างที่ถูกส่งปีออกไปไกล สิ่งนี้ทำให้ผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสหลายหลายคนที่กำลังเร่งรีบพุ่งหาพวกเขาต่างก็ตัวสั่นสะท้านอีกครั้งเร็วรีบไปช่วยองค์ราชาก่อนพลันมีคนตะโกนขึ้นในเวลานี้ซึ่งส่วนใหญ่ต่างก็รีบพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียนและราชาโกลาหล เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นต่อหน้าของพวกเขาและมันก็ทำให้พวกเขารู้สึกตกใจครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ต้องการช่วยราชาของตนเองอยู่ดี พวกเจ้าไม่สามารถไปได้จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวออกมาอย่างเย้ยหยันในขณะที่มันยังคงควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพพร้อมกับชกหมัดที่สามารถบดขยี้ทุกสรรพสิ่งตรงหน้าได้ซึ่งในเวลาเดียวกันเสี่ยวไทซูน้อยก็ไม่ได้นิ่งเฉยในขณะที่มันควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพพร้อมกับตบออกไป ด้วยการเคลื่อนไหวนี้จึงทำให้พื้นที่โดยรอบถึงกับถูกบดขยี้ในทันที ฟุบฟุบฟุบ เลือดได้ระเบิดออกไปทั่วพื้นที่ในขณะที่ผู้แข็งแกร่งหลายสิบคนที่กำลังพุ่งเข้ามาต่างก็ถูกบดขยี้จนเลือดนองไปทั่วพื้น สุดยอดจริงๆนี่มันสุดยอดไปเลยเพราะเพียงแค่อาศัยพลังของกายหยาบจักรพรรดิเทพมันกลับทรงพลังถึงเพียงนี้แม้ว่าในตอนนี้พวกเขาจะสามารถใช้ได้เพียงร่างกายของจักรพรรดิเทพแต่มันก็ทรงพลังจนน่ากลัวมันสามารถทำลายทุกสรรพสิ่งได้โดยหมัดและฝ่ามือเดียว และผู้บ่มเพาะที่อยู่ต่ำกว่าเขตแดนจักรพรรดิเทพไม่มีใครต่อต้านการโจมตีธรรมดาที่อาศัยเพียงกายหยาบของจักรพรรดิเทพได้ ในขณะที่หลินเทียนได้เหลือบมองออกไปทางนั้นในขณะที่จระเข้เบญจธาตุและเสือไทซูยังคงควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพในเวลานี้พวกเขาสามารถปิดกั้นคนเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายและเขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวผู้คนนับร้อยจะเข้ามาแทรกแซงการต่อสู้ของเขาในเวลานี้เพราะต่อให้บุคคลเหล่านี้จะแข็งแกร่งหรืออยู่เหนือกว่าพวกเขาแต่น่าเสียดายในตอนนี้ที่คนเหล่านั้นมีแต่ต้องตายเท่านั้น เขาได้ถอนหายใจออกมา นี่เป็นเรื่องจริงเพราะสำหรับฐานบ่มเพาะในปัจจุบันที่เขารู้จักตัวตนระดับราชาเทพและจักรพรรดิเทพล้วนแต่ไม่ใช่อะไรธรรมดาที่ผู้คนทั่วไปจะสามารถกล่าวถึงได้แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้ด้วยศพของจักรพรรดิเทพทั้งสองราชาเทพนับร้อยกลับไม่นับเป็นตัวอะไรได้เลยพอด้วยกายหยาบของจักรพรรดิเทพนั้นมันเพียงพอที่จะสามารถบดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่อยู่ภายใต้เขตแดนจักรพรรดิเทพได้เพราะท้ายที่สุดแล้วนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธระดับจักรพรรดิเทพขั้นปลายซะอีกเพราะถึงอย่างไรการที่จะใช้อาวุธระดับนั้นโจมตีออกไปอย่างสุดกำลังมันก็ต้องใช้พลังงานอย่างมากและมันก็เป็นเรื่องยากที่จะเปิดใช้งานอาวุธระดับนั้นได้ในเวลานานแต่ตรงกันข้ามกับศพของตัวตนระดับจักรพรรดิเทพที่ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองพลังงานอะไร เพียงแค่ภาษาจิตวิญญาณและเข้าควบคุมก็สามารถใช้งานได้แล้วและภายใต้สถานการณ์ที่พวกเขาไม่สามารถใช้งานอาวุธระดับจักรพรรดิเทพได้เป็นเวลานานมันจึงต่างจากกายหยาบของจักรพรรดิเทพที่พวกเขาสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานใดๆชัยชนะอยู่ตรงหน้า เขาได้จ้องมองออกไปทางราชาโกลาหลก่อนจะก้าวเดินเข้าหาในขณะที่หมัดจักรพรรดิโกลาหลได้ถูกปล่อยออกไปอีกครั้งเสียงระเบิดดังขึ้นในขณะที่พื้นที่โดยรอบเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงพร้อมกับทุกสรรพสิ่งที่พังทลายราชาโกลาหลได้ยกหมัดขึ้นเพื่อป้องกันการโจมตีนี้พร้อมกับสังเวยทักษะวิชาเพื่อปะทะกับหมัดจักรพรรดิโกลาหลของหลินเทียนที่กำลังพุ่งตรงเข้ามา บุ่มบุ่มบุ่ม ทั้งสองปะทะกันอยู่หลายครั้ง ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบพังทลายลง หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น พร้อมกับราชากลหนที่ถูกส่งปีออกไปอีกครั้ง ในขณะที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงและโกรธแค้น เมื่อต้องรับแรงระเบิดจากการทำลายตัวเองของจักรพรรดิเทพในระยะใกล้ มันจึงทำให้ความแข็งแกร่งของราชากลหนถูกลดทอนลงอย่างมาก จนเหลืออยู่เพียงแค่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์เท่านั้นในตอนนี้ และยิ่งไปกว่านั้น ขุมกำลังระดับจักรพรรดิเทพ และอาวุธระดับจักรพรรดิเทพยังถูกทำลายในเส้นทางแห่งการเกิดใหม่ ซึ่งในตอนนี้เหลือเพียงตัวตนระดับราชาเทพ จึงไม่สามารถนับเป็นอันใดได้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกายหยาบของตัวตนระดับจักรพรรดิเทพ ซึ่งในตอนนี้ระดับการบ่มเพาะของเขาก็เหลืออยู่เพียงแค่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์เท่านั้น และด้วยการปะทะกับหลินเทียนอย่างต่อเนื่อง เขาก็ได้ถูกหลินเทียนโจมตีอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า บ้าเอ๋ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แม้ระดับการบ่มเพาะของอีกฝ่ายจะตกลงมาอยู่ที่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์ในเวลานี้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็เคยเป็นถึงตัวตนระดับจักรพรรดิเทพขั้นปลาย และเป็นผู้ถือครองกายกลหน และแม้ว่าระดับการบ่มเพาะของเขาจะตกลงมา แต่การสังหารตัวตนระดับกึ่งเทพสวรรค์ธรรมดาธรรมดา ก็ไม่ต่างจากการบี้มด แต่ในตอนนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลินเทียน ที่เป็นเพียงผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพสวรรค์ เขากลับทุบตีครั้งแล้วครั้งเล่า โดยที่ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลย นั่นมันจึงทำให้เขาคิดได้ว่า การที่หลินเทียนได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งโลก และสามารถอาศัยอยู่ในเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด โดยไม่ได้รับผลกระทบใดๆ มิหนำซ้ำยังสามารถต่อต้านเขตแดนราชันของเขาได้อีกด้วย นี่มันจึงทำให้เขาเริ่มที่จะรู้สึกหวาดกลัวหลินเทียน พร้อมกับจิตสังหารที่ปรากฏขึ้นในแววตา ซึ่งหลินเทียนก็สามารถมองเห็นจิตสังหารในแววตาของราชาโกลาหลได้ แต่มันกลับไม่ได้ทำให้เขามีท่าทีเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เขายังคงก้าวตรงเข้าหาอีกฝ่ายด้วยท่าทีสบายๆ และยังคงต่อยหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไปอีกครั้ง นั่นจึงทำให้ราชาโกลาหลได้แต่โจมตีสวนกลับไปครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ถึงกระนั้นอีกฝ่ายก็ยังถูกหลินเทียนอัด และปลิวออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า ในอีกด้านผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสมากมาย ที่กำลังถูกจระเข้เบญจธาตุและเสือไทสูล้อมโจมตีนั้น ก็ได้แต่จ้องมองออกไปยังฉากดังกล่าว ซึ่งทำให้พวกเขาได้แต่ตกตะลึงจนอ้าปากค้าง พร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะราชาของเผ่าพันธุ์พวกเขากลับถูกอัดจนสะบักสะบอม โดยมดปลวกที่มีระดับการบ่มเพาะเพียงแค่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์เท่านั้น นั่นจึงทำให้พวกเขาต่างต้องการรีบที่จะไปช่วย แต่ในเวลานี้พวกเขาไม่มีหนทางที่จะฝ่าด่านจระเข้เบญจธาตุและเสือไทสูที่กำลังควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพได้เลย เพราะที่ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาก็กำลังเผชิญหน้ากับความตายเช่นเดียวกัน เพราะถึงอย่างไรกายหยาบของจักรพรรดิเทพก็เป็นอะไรที่พวกเขายากจะต่อต้านได้ แต่ในทางกลับกัน พวกเขากลับสามารถถูกลบหายไปได้อย่างง่ายดาย ภายใต้การโจมตีธรรมดาธรรมดาของกายหยาบเหล่านี้ และในเวลาเดียวกัน เสียงกระบี่คำรามพลันดังขึ้น ก่อนที่หลินเทียนจะโบกมือออกไป พร้อมกับคลื่นกระบี่สุคนสวรรค์ที่ถูกควบแน่นขึ้น พร้อมกับมืออีกข้างที่สังเวยหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกมา และในเวลาเดียวกันนั้นคลื่นกระบี่สุคนสวรรค์ได้ก่อตัวขึ้นมากมายราวกับห่าฝน ก่อนที่พวกมันจะพุ่งตรงเข้าหาราชาโกลาหล ในขณะที่ราชาโกลาหลได้สังเวยเขตวิชาต่อสู้ออกมามากมาย เพื่อจะต้านรับกับการโจมตีนี้ เมื่อทั้งสองปะทะเข้าใส่กันคลื่นระเบิดอันทรงพลังพลันกระจายออกไปโดยรอบ เพียงชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเต็ม ในขณะที่ราชาโกลาหลต่างก็ได้รับบาดเจ็บครั้งแล้วครั้งเล่า พอพอกันที เจ้าจะต้องตาย ในขณะที่ดวงตาของราชาโกลาหลพลันเย็นชาขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมกับจิตสังหารอันบ้าคลั่งที่ปลดปล่อยออกมา ก่อนที่อีกฝ่ายจะเริ่มเผาผลาญจิตวิญญาณของตน